ก็มาแล้วนะครับสำหรับ costume legend ของเจ้ายูซังอาที่ชื่อว่า Persephone นะครับ ก็บวก status นะครับ สิบ โจมตีป้องกันแล้วก็ เอช พี สามค่าเช่นเดิมนะครับสำหรับรอบนี้ผมเดาว่าก็น่าจะมาใช้ ruby ทั้งหมด สามแสนหนึ่งหมื่น เหมือนกับของเจ้าลินนะครับ ของในตู้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยใบเรียกอัศวินนะครับทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ใบ แล้วก็ตั๋วฟรีสัตว์เลี้ยงนะครับ ห้าร้อย สามร้อย กับ หนึ่งร้อย เป็น แปดร้อย ใบนะครับ ซึ่งคราวนี้จะค่อนข้างสำคัญเนื่องจาก patch ต่อไปอ่ะมันจะนำสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้ามาประมาณ สิบ กว่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นตั๋วฟรีสัตว์เลี้ยงผมคิดว่าค่อนข้างจะคุ้มค่านะ นอกจากนั้นก็จะมีใบเรียกนะครับ สีทองเป็นรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็จะมีโปรไฟล์ limited นะครับของยูซังอาเพอร์เซโฟนีกับตัวที่เป็นตัวแจกนะครับยูซังอาอีกหนึ่งตัว แต่ผมคิดว่าในบรรดาทั้งหมดคราวนี้ตัวที่เป็นยูซังอาจะค่อนข้างคุ้มค่าน้อยสุด เนื่องจากตัวแจกใน login และวันแรกนะครับหนึ่งตัว ถ้าได้จากตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น สองตัว ยังไงก็ไม่พอขึ้น หนึ่ง ดาวนะครับ ซึ่งผมคงจะไม่กดตู้ของเจ้ายูซังอาอยู่แล้วนะครับ อย่างที่เคยบอกไปตัว collab ผมไม่กดนะ แล้วก็ มาดู rate กันนะ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงแรกก็จะได้ของระดับต่ำๆแล้วก็ไล่ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วง ครั้งที่ แปด ครั้งที่ เก้าเนี่ยคุณเห็น rate ใช่ไหมสุดท้ายมันก็ต้องไปจบที่ตัว costume legend นะครับในครั้งที่ เก้า อยู่ดี ถ้าโชคดีอาจจะได้ในครั้งที่ แปด นะครับ ผมคิดว่าการได้ก่อนเนี่ยสำหรับผมรอบนี้ถ้าเกิดได้ก่อนที่จะได้เจ้าตัวแจกเป็นยูซังอาเงี้ยผมอาจจะค่อนข้างดีใจนะ เพราะว่ามันเป็นตัว collab ที่ต่อให้อัพดาวขึ้นไปมันก็ไม่ได้ status codex นะครับ แต่ codex ของตัวที่เป็น costume legend เนี่ยผมซื้อทุกตัวนะ ตั้งแต่เจ้าลินแล้วก็มาเจ้าตัวนี้นะครับ เดาได้เลยว่า costume legend น่าจะมีแต่เฉพาะตัวละครหญิงนะครับ คิดว่าน่าจะมาทุกเดือนเลยแหละ แต่จะเป็นตัวอะไรก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับอ่ะผมย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับ status บวกสิบ สามค่าเนี่ยจำเป็นมากๆนะ คุณอาจจะมองเผินๆว่ามันเป็นแค่บวกสิบ อาจจะน้อยกว่าค่าอื่น แต่มันเป็น limited นะครับและไม่กลับมาแล้ว และถ้าเกิดคุณจะมองว่ามันเป็น status สำหรับสุลต่านนะครับใน end game ผมก็บอกว่าณเวลานี้ตอนนี้แหละมันก็คือ end game นะครับ คือ status ที่ได้จาก codex อะผมจะบอกว่าตอนนี้มันอัพเลเวลห้าสิบเต็มทุกตัว หมายความว่าในสมุดภาพเนี่ยผมก็คือจะค่อนข้างเต็มเกือบหมดแล้วยกเว้นตัวใหม่ๆที่แบบเพิ่มดาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมี status ทุกตัวนะครับ ยกเว้นตัว collab ทั้ง สี่ ตัวนี้นะ ที่ต่อให้คุณปั้นดาวไปก็ไม่ได้ status codex ความสำคัญของ status codex บวกสิบเนี่ย ผมจะบอกว่ามันบวก สาม ค่าก็จริง แต่มันบวกทั้ง สิบ ตัวในทีมนะครับ และอนาคตมันจะเพิ่มเป็น สิบเอ็ด ตัว สิบสอง ตัว เพราะฉะนั้นมันถูกคูณไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นอย่าพูดพร่ำทำเพลงนะครับสำหรับผมถือว่าคุ้มค่ามากดกันเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะการันตีแล้วแหละ เก้า ครั้งนะครับที่ สามแสนหนึ่งหมื่น ตอนนี้มีเพชรอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ถ้าจบตู้นี้ก็น่าจะเหลือประมาณ ห้าแสน นะครับ ว่าแล้วก็ไปกันเลย แรกได้ตั๋วนะครับ ครั้งที่สอง หนึ่งหมื่น ได้โปรไฟล์ limited สำหรับผมของ limited ถือว่าคุ้มค่าหมดนะ ไม่ได้สนในเรื่องของการบวกค่า status อยู่แล้ว ผมสะสมทุกอันที่เป็น limited นะครับ อ่ะอันนี้ได้ตัวมา ตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยากได้ได้น้อยสุดนะ แต่ว่าอันอื่นนะคุ้มพวกตั๋วฟรีนะครับ โอเค จบที่ เก้า ครั้งตามคาด แล้วก็ใช้ไปทั้งหมด สามแสนหนึ่งหมื่น รูบี้นะครับ ก็สำหรับ costume นี้นะครับ ก็อ่านี่ติดตั้งหรือไม่ติดตั้งก็ได้บวก status สิบทั้งหมดอยู่แล้วนะ แล้วก็พอติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหม มันจะเปลี่ยนรูปร่างภายนอกนะครับ เหมือนเจ้าคิมดอกจาแล้วก็เจ้าลินนะครับ ก็อันนี้คือรูปข้างนอก แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นดีไซน์รูปภาพเคลื่อนไหวนะครับ ในส่วนของความสวยงามก็เดี๋ยวจะไป test กันดูนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกผมไม่ได้ซื้อในแง่ของความสวยงามนะสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นเรื่องของ codex เป็นหลัก สำหรับ codex ตรงนี้คุณอาจจะมองว่าน้อยในตอนนี้นะครับ แต่ว่านี่แหละ ตอนนี้มันมีลินแล้วใช่ไหมหนึ่งตัว แล้วก็ยูสงายหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีเพิ่มทุกเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ย มันก็จะทบกันไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วนะครับไอ้ที่มันทบกันไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะแสดงผลออกมาในการดัน stage การตีบอส แล้วก็ arena นั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าที่ผมมายืนอยู่ในจุดที่แต้ม แปดพันห้าร้อย ในระดับแกนสามได้เนี่ย ทั้งที่ตัว พี วี พี ผมก็ไม่ได้โดดเด่นนะ เนี่ยมีแค่เจ้าลิง มีคิสนะครับที่แค่สองดาว นาจาสามดาว เสี่ยวเฉียวหนึ่งดาวนะครับ แล้วก็มีทาราตัวฟรีใช่ไหมมีริโป้หนึ่งดาว มีเบลลิก้า มีแม็ก แล้วก็ลาเนียกับเจ้าเซบาสเตียนหกดาวแค่นี้แต่ขึ้นมาได้นะครับ เพราะ codex ด้านป้องกันและ เอช พี แทบจะล้วนๆเลยนะครับ ส่วนการดัน stage นะครับก็มาได้ไกลด้วยค่าโจมตีที่ทบกันไปเรื่อยๆ เราไปถึงแต้มในมังกรขาวเช่นกันนะครับ ทีนี้เราจะขอทำการ test ตัวที่เป็น costume legend ของเจ้ายูซังอาให้ดูนะ ขอเปลี่ยนกลับไปชุดปกติก่อน แล้วก็ไป test ใน stage นะครับ ก็ setting เอาไว้หนึ่งตัว แต่ว่าตอนนี้ศัตรูค่อนข้างจะโหดไปนิดนึง ขอไปทดสอบที่ระดับต่ำๆหน่อยนะครับ ประมาณช่วง Snow Raid ที่ stage ห้าพันสองร้อย แล้วกันนะ อ่ะ อันนี้ก็คือแบบร่างปกติก่อนนะครับ เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะ แสงเหลืองๆ แล้วก็เปลี่ยนเป็น costume legend นะครับ อ่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ ออกม่วงๆหน่อย ก็สำหรับ costume legend ของยูซังอาคราวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวคิดการเก็บ codex ที่มันจะทบกันไปเรื่อยๆทุกเดือนนะ แล้วก็ที่ผมเสียไป สามแสนหนึ่งหมื่น น่ะ ผมก็จะมองว่ามันคุ้มค่าเพราะมันได้ตั๋วฟรีนะครับ มาทั้งหมดเนี่ยก็คือตั๋วอัศวิน หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ตั๋วสัตว์เลี้ยงที่สำคัญมากใน patch หน้านะครับ อีก เก้าร้อย ให้ตัวที่เป็นสมุดนี่ก็ไปเปิดหาเพิ่ม codex ได้อีกนะครับ โปรไฟล์ limited ให้ตัวหนึ่งตัวนี้อย่าไปนับเลยนะ เพราะว่ามันขึ้นหนึ่งดาวไม่ได้ อันนี้ที่ผมกล้าลงทุนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมคิดว่า patch ต่อไปเนี่ยน่าจะเก็บเพชรได้เพิ่มขึ้นเนื่องจากการขยายนะครับ ทีมจาก สิบ ตัวเป็น สิบเอ็ด ตัว แล้วก็เป็น สิบสอง ตัวนะครับทำให้น่าจะเก็บ ruby ได้เพิ่มขึ้น บวกกับโหมดใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Arena สามสิบ บี สามสิบ แล้วก็ Stage Race นะครับที่น่าจะเก็บ ruby ได้เพิ่มขึ้น ก็เลยคิดว่าน่าจะเพียงพอ ถ้าเกิดมามาเป็นตู้อดีตสี่จักรพรรดิจริงๆนะครับ ก็น่าจะมีเวลาในการเก็บตัว ruby ได้ทันนะครับ แต่สำหรับคนที่กดคิมดอกจาไปจนเกือบจะหมดแล้วเนี่ยก็อาจจะแนะนำว่าให้ข้ามได้นะครับ และอีกอย่างที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเช้านี้นะครับ ก็จะเป็นตู้ rerun เจ้าคิเรเอลนะครับ ก็จะเป็นตั๋วแดงแล้วก็ใช้ ruby นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ผมแนะนำว่าข้ามจะดีกว่า เพราะว่าถึงแม้มันจะเป็นตัว damage นะครับตีระยะไกลอ่ะที่ damage เป็นอันดับสองรองจากเจ้าลิน แต่เนื่องจากตอนนี้มันมีทั้งตัวที่เป็นเซบาสเตียนนะครับที่เพิ่งผ่านตั๋วฟรีไปที่ damage อันดับสามอ่ะมาให้กดประมาณ หก ดาว เจ็ด ดาวกันไปแล้วเนี่ยคิริเอลสำหรับการลงทุน ruby ครั้งนี้ถึงแม้มันจะเป็น ห้าพัน roll นะครับเหมือนจับเจ้าราเชลอ่ะแต่ว่าพื้นที่ในการใส่อ่ะสล็อตที่ในการใส่ตัว damage อ่ะมันค่อนข้างจำกัดแล้ว ก็เอาง่ายๆว่าใน patch หน้าเนี่ยถ้าเกิดมันมาเป็นตัวระดับสี่จักรพรรดิรุ่นเก่าจริงๆอ่ะสล็อตมันก็จะต้องใส่เป็นสี่จักรพรรดิก่อนถูกไหมแล้วก็หลายๆคนก็จะมีเจ้าลินมีเอสมีซุนหงอคงอยู่แล้วพวกนี้มันเหมือนกับว่าสล็อตที่เป็น damage อ่ะน่าจะไม่พอสำหรับการใส่เจ้าคิเรเอลนะครับยกเว้นว่าคนที่แบบคิเรเอลแบบประมาณกำลังจะขึ้นสามดาวกำลังจะขึ้นห้าดาวกดตัวสองตัวอย่างเงี้ยก็อาจจะกดไปได้บ้างเล็กน้อยนะครับยังไงรออ่าน patch note ก่อนก็ดีนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะกดให้ดูสักประมาณสองร้อย roll นะครับเหมือนเดิมนะชิมล่าง โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็เกลือกันไปตามระเบียบสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ